นะครับอันนี้ผมมาเจอทุเรียนของคุณพี่ร้านอะไรเอ่ยเนี่ยลีน่าฟรุตเหรอ
ดีแน่ค่ะ
ลีน่าฟรุตนะครับ
ดีน่าจัง
นี่ มาเจอทุเรียนนะครับราคา มองไม่ผิดนะครับ50 บาทนะครับ
อ่า
เดี๋ยวมาดูลักษณะเนื้อทุเรียนก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับก็จะ
เอากี่เนื้อ เอาลูกไหนเลือกถ้า
เห็นนะครับ
เสียนี่ก็คือไม่ต้องเลย
ใช่เพราะว่าเราต้องแกะอยู่แล้วเนาะ
นะครับดีทุเรียนโลละ50 บาทที่ทุกคนเห็นนะมันถ่ายให้ทุกคนได้ชมได้ดูกันนะครับว่ามันมีจริงนะ50
อันนี้ทานได้เลยเนาะ
บาท
เอาที่ทานได้
เอาที่ทานให้หน่อยครับผมเอาที่ทานให้หน่อย เอาลูกใหญ่ๆหน่อย
นะครับ ก็ มาดูกันนะครับ อันนี้เจอร้านที่ถูกที่สุดในตลาดไทแล้วนะครับผมขอบอกเลยว่าร้านเนี้ย นะครับลีน่าฟรุต นะครับเป็นร้านแรกที่อยู่ในตลาดผลไม้นานาชาติถ้าเกิดเพื่อนๆจอดรถที่ลานจอดรถแล้วก็เดินมานะครับ ในส่วนของ อันอื่นมันก็ อันนี้เท่าไหร่อันนี้100 เดียว อันนี้ก็100 เดียวใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้100 เดียวค่ะ อันนี้100ค่ะ อันนี้ไฟเล็ก
อันนั้นเท่าไหร่คะ เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวมาดูน้องปาดทุเรียนนะครับว่า เป็นยังไงเนื้อ50 บาทเดี๋ยวจะผ่าพิสูจน์ให้ดู ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ50 บาทดูเนื้อนี้แบบ
โอ้เนื้อดีมากเลยนะคะ
เนื้อดีแบบ ไม่ใช่แบบ
แต่เนี่ยอาจจะมีตำหนิแบบนี้แต่ว่าเนื้อดีสวย
เนื้อดี
ลองชิมดูไหมคะ
ขอโทษ นะครับเนี่ย มาดูกันนะครับว่า มันไม่ใช่ว่ามันจะกินไม่ได้นะว่าเนื้อมันแค่มีตำหนิมีอะไร ข้างล่างนิดหน่อย
คือมันสุก
ไม่ต้องชิมเลยมั้งเอาไปกินที่บ้าน
กินที่บ้านดีกว่า มั่นใจอยู่
มั่นใจเห็นแบบนี้แล้วก็
ชิมให้เขาเลย
ป้าเนี่ยเอาเก็บไว้เลยกินที่บ้านดีกว่า
โอเคอยู่
เอาที่บ้านใส่กับ
อันนี้ไม่ได้ชิมอันนี้ทานแล้วครับชิม โอ๊ตเลยอ่ะไม่ได้
นะครับ ก็
ป้าถ้าเราซื้ออีกทีซื้อกลับไปเก็บได้ถึงวันอาทิตย์ไหมอ่ะ
โอ้เล็กทำไม่ได้
แล้วถ้าเกิดเอาทุเรียนไปฝาก
เนื้อทุเรียน50 บาทจะเป็นอย่างนี้นะฮะโลละ50 บาท
เอาไหนที่ว่า
เดี๋ยวผมแตะอันนี้ของผมเองนะฮะผมแตะแล้วผมกินเองนะฮะผมไม่ติดโควิดให้ใครนะฮะ ผมแตะแล้วผมซื้อเองนะครับ <laughs> สวยสวยสวยนะฮะสวย สวยเลยนะครับ50 บาท ถ้าเป็นลูกอย่างนี้นะครับลูกฝั่งตรงกลางอย่างเงี้ยนะครับอันนี้50 บาทนะครับฝั่งนี้ถ้าตรงกลางอย่างนี้จะ100นะครับจะ100 บาท นะครับโลแล้วก็ยังถือว่าราคาถูกแล้วนะครับไม่แพง นะครับ โอ้แต่ว่าผมเจอ50 บาทนี้ผมแบบ สุดยอดสุดยอด ถ้าใครมาทันก็มานะเบอร์โทรก็ที่ผมถ่ายให้นะฮะลองโทรมาดูก่อนนะฮะเผื่อจองนะ 0653482407 นะครับ เฮียเฉลิมนะครับลีน่าฟรุตตี้สาขาตลาดไท นะครับ ก็คนก็ยังเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะฮะสำหรับ คนที่อยากมาซื้อนะครับ อันนี้ผมจะโพสต์คลิปไว้เป็นคลิปเดียวเลยนะครับให้ ทุกคนได้ชมได้ดูอย่างจุใจนะ ร้านนี้เขาถูกจริง นะครับ ถูกจนต้องแบบ ขายถูกขนาดนี้ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะกลับให้ดูนะครับว่าไอ้ทุเรียนโลละ50 บาทมันเป็นยังไงบ้าง มันอาจจะมี อันนี้รอยปริของลูกทุเรียนโดยธรรมชาตินะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ รอยปริจากธรรมชาติแล้วมันก็ทำให้ตรงนี้เฉา นะครับเฉาแล้วก็มันก็จะเป็นตำหนิเวลาขายก็จะขายไม่ออกนะครับเขาก็จะเลย นำมาลดราคาให้พวกเราได้กินกันแต่ว่า ภูที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ มันไม่ได้มีความเสียหายเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ภูฝั่งนี้ ถ้าไปซื้อที่ ไอยรานะครับโล ก็เขาขายเป็นขีดละ50 บาทอย่างเงี้ยแต่ผมว่าซื้อที่นี้50 บาทเพราะว่าคุ้มกว่านะครับแต่ถ้าใคร อยากกินที่ลูกที่มันสวยๆนะครับมันก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับจ่ายเงินเพิ่ม นะครับเพื่อที่จะได้ของสวยของดีนะครับแต่ว่าผมถามว่าโลละ50 บาทนี่กินได้ไหมกินได้แน่นอนนะครับแล้วก็เอาไปทำ ข้าวเหนียวมะม่วงได้ด้วยนะครับ
อันนี้เท่าไหร่เอ่ย130
เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูก่อนว่ามันเยอะแค่ไหนเดี๋ยวผมจะใส่ใน YouTube เผื่อ
เดี๋ยวลูกค้ามาซื้อร้านป้าดังแล้วไม่ต้องห่วง
แล้วไม่
กี่กลีบนี่นะฮะในราคาเท่าไหร่นะ
130
130 บาทเนี่ยคุณซื้อที่ไหนหมอนทองด้วย นะครับลูกก็มีตำหนิแต่ว่า
ลูกอ่ะ
กลีบมันไม่มีตำหนินะฮะเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกแค่นั้นเองนะครับนี่ให้เพื่อนๆได้โชว์ได้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับ
ใช่ใช่ เอาอีก
ร้านทุเรียนที่ตลาดไทในร้านแรกนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะมาซื้อชิมหรืออะไรนะครับมาได้นะฮะ มาได้นะครับ มาได้